สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับเกมแล้วก็รายการ Lady Society นะคะทุกวันเสาร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีโดยในสัปดาห์นี้นะคะเกมจะมีข่าวสารและก็กิจกรรมอะไรมาอัปเดตคุณผู้ชมบ้างนั้นต้องไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ถือเป็นการจัดงานต้อนรับช่วงซัมเมอร์ได้แบบร้อนแรงจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับการจัดงานนะคะ Super Sport Let's Enjoy Summer 2022 แนะนำคอลเลกชันเสื้อผ้าใหม่นะคะต้อนรับซัมเมอร์แล้วก็อุปกรณ์กีฬาจากหลากหลายแบรนด์ชั้นนำพร้อมด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะที่จัดโดย Super Sport ร้านค้ากีฬาอันดับหนึ่งของประเทศไทยในเครือเซ็นทรัลรีเทลโดยได้แขกรับเชิญคนพิเศษนะคะอย่างหนุ่มหล่อสุดฮอตหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ที่ควงคู่มากับสาวสวยสุดฮอตนะคะอย่างสาวอแมนดาชาริสาออบดัม Miss Universe Thailand 2020 มาร่วมเดินแบบภายในงานนี้อีกด้วย
ก็ดีใจค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะวันนี้ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าในอนาคตจะมีเพิ่มอีก
ใช่ครับ ใช่แน่นอนเลยดีใจมากๆครับผมเพราะว่าแต่ละครั้งที่ได้ทำงานกับด้าเนี่ยคือเห็นเลยว่าแบบด้าตั้งใจมากๆแล้วก็น่ารักมากๆเสมอเลยครับดีใจจริงๆที่ได้มาร่วมงานกันแล้วก็งานในอนาคตก็รอว่าเป็นยังไงบ้าง
<laughs> เป็นยังไงจะลอยแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ดีค่ะ
<laughs>
วันนี้ของด้าก็ใส่ New Balance ก็รู้สึกว่าใส่แล้วโอเค มันเป็น Summer Set จริง ๆ แล้วมันเป็นเหมือนแฟชั่นแบบใหม่เนาะเดินออกมาแล้วรู้สึกเท่ รู้สึก cool มาก ๆ เลยค่ะ
อืม
พี่มิวล่ะคะ
ของผมก็ตื่นเต้นครับคือ การเดินแบบคือน้อยมากๆเลยครับผมน้อยมากๆที่มีโอกาสได้เดินก็ต้องเนี่ยดูจากด้าเอาว่าทำอะไรยังไงบ้างไม่ค่อยได้เดินแบบตื่นเต้นมากๆเลยครับผมใช่ครับผมก็ฝากโปรโมชันนะครับผมถึง3เมษายนนี้ก็คอลเลกชัน Summer บอกเลยว่าเสื้อผ้า fresh fresh เหมาะกับ Summer เต็มไปหมดเลยหลากหลายแบรนด์เลยครับผม Skechers ก็สวยนะครับ <laughs>
New Balance ก็สวยด้วยก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะคะเผื่อๆเราจะได้มีเสื้อผ้าใหม่ๆมาใส่กันด้วย แล้วก็จะได้รู้สึกแบบทันแฟชั่นด้วยค่ะ
ใช่ได้ออกกำลังกายด้วยครับผม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อคอลเลกชันพิเศษนะคะในแคมเปญ Super Sport Let's Enjoy Summer 2022 ได้แล้ววันนี้นะคะที่ Super Sport ทุกสาขาทั่วประเทศ รวมถึงช็อปออนไลน์ต่างๆนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 3 เมษายน และสามารถติดตามข่าวสารนะคะการจัดโปรโมชั่นแล้วก็กิจกรรมต่างๆของ Super Sport ได้ที่ Facebook Fanpage ของ Super Sport นะคะและก็ที่ Line Official ของ Super Sport ได้เลยนะคะ Shiseido Professional Thailand นะคะผู้นำเข้าแบรนด์ Shiseido Professional ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและเปลี่ยนสีผมระดับพรีเมียมนำโดยคุณมิชิโกะคาชิวะนะคะผู้จัดการอาวุโสแบรนด์ Shiseido Professional จัดงานเปิดตัวครีมเปลี่ยนสีผมนะคะ Altis by Premius เฉดสีใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่นะคะประกอบด้วยสารบำรุงสูตรพิเศษและก็เทคโนโลยีสุดล้ำสมัยนะคะเพื่อสร้างสรรค์สีผมที่สวยเด่นชัดนะคะในโทนสีพิเศษ อีกทั้งยังช่วยให้ผมนะคะเปล่งประกายความงามได้นานจากภายใน ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อคนเอเชียนะคะที่ชื่นชอบการทำสีผมโดยเฉพาะนั่นเอง
วันนี้จะเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ครีมเปลี่ยนสีผมของ Altis by Premium ของ Shiseido Professional นะคะ วันนี้เราจะมีเฉดสีใหม่ออกมา 2 เฉดสีด้วยกัน ก็คือ Creamy Peach และ Sand Beige ค่ะ นี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเทคโนโลยีพิเศษก็คือ Color in Core นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เน้นชั้นที่ลึกที่สุดของเส้นผมนะคะ ซึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่พิเศษก็คือมีเบสเป็นสีเทานะคะทำให้สีผมหม่นติดทนนานค่ะ ได้ค่ะ ก็สำหรับท่านที่สนใจอยากจะทำสีผม Creamy Peach และ Sand Beige นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตาม ร้านซาลอนที่อยู่ในเว็บไซต์ของทาง Shiseido Professional นะคะ หรือว่าทาง Facebook หรือ IG เราจะมีแนะนำร้านซาลอนที่เป็น partner นะคะ ที่สามารถเข้าไปทำสีผมได้
ค่ะก็จริงๆแล้วตัวนี้นะคะก็เบนได้เปลี่ยนสีผมแบบใหม่นะคะในเฉดใหม่นะคะคือ Artist by Pigment นะคะของ Shiseido Professional นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีผมที่ ซ่อนความเป็นแบบว่าเซ็กซี่นะคะแต่ก็ยังมีความเป็นละมุนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความเป็นแบบขี้เล่นเหมือนเบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในตามสไตล์ตอนนี้ที่เราอาจจะแบบว่าเปลี่ยนลุคนิดนึงจากความที่เราเป็นแบบเรียบร้อยมาเป็นแนวเซ็กซี่หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็อาจจะได้เห็นความสดใส ความร่าเริงของเบนนิดนึงโดยสีผมแบบใหม่นะคะแล้วก็ได้เห็นถึง character แบบใหม่ๆด้วยค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะทำได้บ่อยนะคะแล้วก็ผมเนี่ยจะไม่แห้งเสียด้วยนะคะสำหรับตัวเบนเองเนี่ยเบนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับผมเส้นเล็กนะคะแต่พอมาได้รู้จักกับ Shiseido นะคะก็ทำให้แบบว่าผมของเราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นค่ะยังไงก็ฝากนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่อยากจะเปลี่ยนสีผมแบบว่าลักษณะเหมือนเบนนะคะแบบว่าเซ็กซี่นะคะแล้วก็มีละมุนละมุนนิดนึงเลยค่ะก็นี่เลยค่ะฝากด้วยนะคะ Shiseido นะคะ Professional นะคะโดยสีผมเฉดใหม่นะคะ Artist by Pigment ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของ Shiseido Professional Thailand ได้เลยนะคะ บริษัท iLink Vision จำกัดนะคะผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแว่นตาชั้นนำระดับโลกนะคะจัดงาน IC Berlin New Brand Ambassador 2022 เปิดตัว Brand Ambassador 2 คน 2 สไตล์นะคะอย่างหนุ่มหล่อสุดฮอตนะคะหนุ่มหมากปริญแล้วก็สาวแอปทักษะออนที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์อันโดดเด่นของแว่นตาสำหรับผู้หญิงแล้วก็แว่นตาสำหรับผู้ชายนะคะพร้อมเผยที่เด็ดนะคะกับประสบการณ์ crossover สุด Exclusive ของแบรนด์ผู้นำด้านนวัตกรรมจากประเทศเยอรมนีนั่นก็คือรถยนต์ Mercedes-Benz นะคะกับแบรนด์แว่นตาสุดพรีเมียมอย่าง IC Berlin พร้อมด้วยภายในงานนะคะยังได้จัดให้มีแฟชั่นโชว์แว่นตา IC Berlin นะคะในคอลเลกชันใหม่ล่าสุด Spring and Summer ให้ได้ชมกันภายในงานนี้อีกด้วย
วันนี้ทาง IC Berlin Thailand นะครับ มีโอกาสยินดีนะครับ ที่เปิดตัว brand ambassador เป็นคู่แรกนะครับ ของแรกของโลกของประเทศไทยนะครับ โดยมีคุณแอฟนะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่2นะครับ เป็น brand ambassador ของเรา แล้วคุณหมากปริญนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่มาร่วมงานกับทาง IC Berlin Thailand ดังนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ประเทศไทยเรามีทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ซึ่งเป็นเซเลบที่ผมคิดว่าโด่งดังที่สุดของประเทศไทยนะครับ มาร่วมทำงานกับ IC Berlin ของเรา วัตถุประสงค์อันหนึ่งก็คือวันนี้เราเปิดตัวคอลเลกชันนะครับIC Berlin Crossover กับ AMG Mercedes-Benz นะครับ ก็เป็นแว่นสายตาที่ ได้การรับดีไซน์มาจาก คอนเซปต์ของ AMG ซึ่งเป็นการตกแต่งรถแนวสปอร์ตของรถยนต์ยี่ห้อเบนซ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประเทศไทยณวันนี้นะครับก็โชคดีนะครับที่เราได้เปิดตัวคอลเลกชันนี้ก่อนใคร แล้วก็โชคดีเป็น double ก็คือว่าเราเป็นประเทศแรกของโลกนะครับของแบรนด์ IC Berlin ที่มี brand ambassador เป็นคู่ชายคู่หญิงครับ
เป็นเกียรติมากๆครับ ก็เหมือนพี่แอฟเลย เราก็คือเป็นคนที่ใช้แว่นตาของ IC Berlin อยู่แล้ว แล้วยิ่งมาได้เป็น brand ambassador ก็ยิ่งทำให้เรา รักในแบรนด์มากขึ้นไปอีกนะครับผมก็จะใช้ไปเรื่อยๆครับผม
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจอยู่แล้วนะคะ ที่ได้มาเป็น brand ambassador เพราะว่าก็เหมือนหมากก็คือเป็นคนที่ใส่ IC Berlin อยู่แล้วนะคะ พอได้มาเป็น brand ambassador ก็เรายิ่งรู้สึก happy นะคะ มีความสุขใน
ก็คอลเลกชันใหม่นะครับ IC Berlin Crossover กับAMG Mercedes-Benz เนี่ยนะครับมันเป็นแว่นแนวสปอร์ตนะครับรูปลักษณ์นะครับมีการดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากAMG ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะมีความเป็น บุกบึนแข็งดูความเป็นสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น จะมีการสีสันนะครับ ที่ปกติแล้วทาง IC Berlin ไม่ได้ใช้ เช่น bicolor อย่างเงี้ยมาจากหน้าข้างหลังอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งคอลเลกชันนี้จะออกมาแบบเต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้นะครับ อย่างคุณน้องหมากปริญที่ใส่อยู่เป็น AMG อย่างนี้เนี่ยครับ
ใช่ครับ แต่ผมสีแดงครับ ครับ
ของผมนี่ก็เป็นสีเงิน
อา
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะใส่แล้วเนี่ย ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น IC Berlin แต่ยังได้ภาพลักษณ์นะครับ ได้ภาพลักษณ์ของความเป็น AMG Mercedes-Benz ครับ
ครับ
แว่นตา IC Berlin ทุกคอลเลกชันนะคะมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ศูนย์การค้าชั้นนำหลักกะที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะหรือว่าจะติดตามข้อมูลรวมไปถึงอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ ได้ก่อนใครนะคะที่ Facebook Fanpage ของ IC Berlin Thailand ได้เลยนะคะ บุรพาพอสเพอร์นะคะผู้ผลิตและจัดจำหน่ายแป้งข้าวโมน้ำและแป้งผสมสำเร็จรูปแบรนด์หมีคู่ดาวนำโดยคุณสถาพรไพศาลบุรพานะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทบุรพาพอสเพอร์จำกัดจัดงานแถลงข่าวความร่วมมือกับบริษัทค้าปลีกยักษ์ใหญ่สหพัฒนพิบูลเพื่อเสริมความแข็งแกร่งนะคะในการกระจายสินค้าแป้งทำอาหารแล้วก็ขนมสำเร็จรูปให้เข้าถึงทุกจุดทั่วประเทศพร้อมตอบสนองทุกความต้องการนะคะครอบคลุมลูกค้ารายย่อยไปจนถึงกลุ่มโฮเรกาและอุตสาหกรรมอาหารจากแนวคิดนวัตกรรมนะคะ Life Science for Life Science นำศาสตร์แห่งข้าวนะคะมายกระดับคุณค่าของผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้บริโภค
ก็เป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทบุรพาพรอสเพอร์จำกัดกับทางบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนนะคะ ในการแต่งตั้งให้ทางบริษัทสหพัฒน์เนี่ยเป็นผู้กระจายสินค้าแป้งตราหมีคู่ดาวไปทั่วประเทศในช่องทางของ traditional trade ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของหมีคู่ดาวเนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 กลุ่มหลักนะคะ 1 คือกลุ่มแป้งพื้นฐานก็คือแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแป้งมันสาคูนะคะ แล้วก็กลุ่มแป้งผสมซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพการทำอาหารแล้วต้องการความสะดวก ก็จะเป็นแป้งผสมสำเร็จรูปกลุ่มสตรีทฟู้ดนะคะ แล้วก็กลุ่มของแป้ง gluten free เบเกอรี่และกลุ่มที่ 3 คือเรียกว่าเป็นแป้งตัดสูตรค่ะ ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเรากับลูกค้าในการที่จะทำให้มีแป้งที่ตอบโจทย์เฉพาะสำหรับลูกค้าเฉพาะรายเลยค่ะ ก็สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของแป้งหมีคู่ดาวนะคะ สามารถที่จะเข้าไปในช่องทางของ Facebook นะคะ ก็จะเป็นแป้งทำขนมและอาหารหมีคู่ดาวใน LINE ก็จะมีเป็น Double Bear นะคะ แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์ค่ะ ก็เป็น burapaprosper.com ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็สอบถามข้อมูลของแป้งข้าวหมีคู่ดาวเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ burapaprosper.com แล้วก็ที่ Facebook Fanpage ของหมีคู่ดาวได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าปังแบบสุดๆจนฉุดกันไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับแบรนด์สุพัชชานะคะของ2 CEO คนเก่งคุณวราพรและคุณพิเชษฐ์ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสบู่สมุนไพรนมสดนะคะสุพัชชาซอฟพลัสนะคะที่ล่าสุดจัดงานใหญ่จัดงานส่งมอบผลิตภัณฑ์ในล็อต17นะคะกว่า 100,000 ชิ้นไปเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาณสนามฟุตบอล PP Arena จังหวัดสุพรรณบุรีโดยได้รับเกียรติจากคุณสมชัยเรืองอุไลนะคะประธานบริษัทสุพัชชา SPC Thailand จำกัดเข้าร่วมงานพร้อมมอบรางวัลนะคะโบนัสสุดพิเศษให้กับตัวแทน super dealer ภายในงานนี้อีกด้วย
ก็คือวันนี้นะครับเป็น อีกก้าวหนึ่งของสุพัชชา SPC Thailand นะครับผู้จัดจำหน่ายแบรนด์สุพัชชานะครับ ซึ่งเราเริ่มจาก หลักพันก้อนนะครับ ตอนนี้เรามาถึง 100,000 ก้อนนะครับ และนโยบายของเราก็คือเราบริหารด้วย 3 win นะครับ ก็คือ win ที่ 1 ลูกค้าต้องได้รับ สินค้าที่ดีมีคุณภาพเหมาะสมกับราคา อันที่สองนะครับ ตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะครับ ในครอบครัวสุพัชชาต้องมีรายได้ที่ดี และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ อันที่สามนะครับ บริษัทสุพัชชา SPC Thailand จะต้องโตขึ้นและส่งออกให้มากกว่า 6 ประเทศในอนาคตครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะ ในวันนี้ก็คือ ที่สุภชามีทุกวันนี้ได้ก็คือเพราะตัวแทนทุกคนค่ะ ก็คือสบู่ตัวนี้นะคะ ช่วยเรื่องปัญหาผิวสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็รอยแผลเป็นต่างๆนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยเน้นสมุนไพรไทยค่ะ สามารถติดต่อได้กับตัวแทนนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ คนที่มีบัตรตัวแทนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ หรือเพจนะคะ สุภชาไทยแลนด์ค่ะ
ผลิตภัณฑ์สุภัทราซอฟพลัสนะคะเป็นผลิตภัณฑ์สบู่ที่สกัดมาจากสมุนไพรไทยด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย ช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าได้อย่างตรงจุดทั้งสิวฝ้ากระใบหน้าหมองคล้ำให้แลดูกระจ่างใสขึ้นนะคะไม่มีสารอันตรายอ่อนโยนต่อผิวและสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายอีกด้วย และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook นะคะของคุณนุชวราพรเลืองอุไรได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับข่าวสารที่เกมได้นำมาอัปเดตคุณผู้ชมในช่วงแรกนี้ เรียกได้ว่าพอหอมปากหอมคอกันเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะคะส่วนตอนนี้นะคะคุณผู้ชมต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาอัปเดตข่าวสารกันต่อค่ะ
ค่ำคืนนี้ขอพาคุณไปพบกับนวัตกรรมที่ช่วยสร้างพัฒนาการที่ดีให้ลูก นี่คือเครื่องจ๊ะเอ๋ ขอยืมลูกคุณหน่อยนะคะ วิธีใช้แค่เปิดสวิตช์เครื่องจ๊ะเอ๋ก็พร้อมทำงาน วิธีนี้จะทำให้เด็กเรียนรู้ว่าถึงแม้ไม่เห็นคุณ คุณก็ยังอยู่
โอ้ยอยากได้ซื้อที่ไหนอะ
ไม่ต้องซื้อค่ะ ใช้มือของคุณเองและเสียงได้แบบนี้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋บ๊ายบาย
นอกจากจะเอยังมีเครื่องมืออื่นๆที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการลูก
สิ่งเล็กๆที่สร้างลูก
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Lady Society แล้วค่ะคุณผู้ชมคะถึงเวลาที่เราจะต้องไปอัปเดตข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันต่อแล้วล่ะค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะจัดงานแถลงข่าวเปิดโครงการจัดประกวดคลิปดนตรีพื้นบ้านและการแสดงพื้นบ้าน4ภาคนะคะรวมศิลป์แผ่นดินสยามปีที่ 16 ภายใต้แนวคิดนะคะรวมศิลป์ไทยไร้ขีดจำกัดเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะ 2 เมษายน 2565 อีกทั้งยังเพื่อเป็นการเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณนะคะที่ทรงพลิกฟื้นศิลปะการแสดงพื้นบ้านด้วยพระบารมีนำมาสู่การอนุรักษ์อย่างต่อเนื่อง โดยผู้เข้าร่วมประกวดนะคะจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 2,800,000 บาท
ครับสำหรับโครงการประกวดคลิปดนตรีพื้นบ้านและการแสดงพื้นบ้านถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ด้วยการที่ประเทศไทยของเรานะครับเรามีดนตรีพื้นบ้านอยู่ทั้ง4ภูมิภาคนะครับแล้วก็เรามีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านศิลปวัฒนธรรมอยู่สูงนะครับอีกทั้งเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 2 เมษายนของทุกปีนะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ดำเนินโครงการจัดการประกวดดนตรีพื้นบ้านและการแสดงพื้นบ้านต่อเนื่องกันมาครับตั้งแต่ปี 2549 จนมาถึง 265 ปัจจุบันนะครับแต่เพื่อที่เป็นการปรับให้เข้ากับมาตรการ การป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 เราจึงได้จัดเป็นการประกวดคลิปนะครับสำหรับปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ครับซึ่งการจัดการประกวดคลิปนั้นก็ถือว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนนะครับแล้วก็คณะการแสดงพื้นบ้านได้มีโอกาส เข้าถึงการประกวดมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในปีนี้เรามีการ ได้มีการให้มีประเภทนะครับเปิดประเภทเดี่ยวแล้วก็มีประเภทเด็กก็คืออายุ ไม่เกิน 15 ปีนะครับเพื่อให้มีโอกาสในเรื่องของการ สร้างสรรค์ผลงานเป็นคลิปแล้วก็ส่งเข้ามาประกวดได้นะครับก็ถือว่า ทำให้การสืบสาน ศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะยิ่งการแสดงพื้นบ้านแล้วก็ดนตรีพื้นบ้านนั้นอยู่คู่กับสังคมไทยเราต่อไปนะครับ เปิดรับสมัครนะครับเราเปิดตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 25 มีนาคมนะครับก็ยังมีเวลาสำหรับน้องๆ แต่ละท่านแต่ละวงเลยนะครับแต่ละชุดการแสดงสามารถเตรียมตัวแล้วก็ส่งคลิปเข้ามาได้นะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 25 มีนาคมนะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะเข้าร่วมกิจกรรมสามารถสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 มีนาคมนี้นะคะโดยติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของรวมศิลป์แผ่นดินสยามแล้วก็ที่ Facebook นะคะของ Event Work Work ได้เลยนะคะ เมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะจัดงานเสวนาและพิธีมอบรางวัลการประกวดภาพถ่ายสิทธิมนุษยชนและการประกวดคลิปสั้นนะคะผ่านแพลตฟอร์ม TikTok ภายใต้โครงการเยาวชนคนรุ่นใหม่ใส่ใจและยืนเคียงข้างสิทธิมนุษยชนนะคะโดยได้รับเกียรติจากนายวสันต์ไพหลีกลี้นะคะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเข้าร่วมงานพร้อมด้วยนางสาวพรประภัยกาญจนลินประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงาน นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดให้มีการแสดงนิทรรศการภาพถ่ายผลงานและคลิปสั้นนะคะผ่านแพลตฟอร์ม TikTok ในหัวข้อสิทธิมนุษยชนนะคะเป็นเรื่องของทุกคนของผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 13 มีนาคมณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นเวทีนะครับที่ จะมีการมอบรางวัลสำหรับภาพถ่ายแล้วก็คลิปสั้น TikTok นะครับที่ชนะการประกวด จากที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้จัดการประกวดในโอกาสที่ เราขับเคลื่อนโครงการสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคนครับจริงๆโดยรวมก็ต้องถือว่าบ้านเราก็มาไกลพอสมควรนะครับในเรื่องสิทธิมนุษยชนในหลายต่อหลายด้านเนี่ยก็ถือว่า เราให้ความเคารพในสิทธิมนุษยชน แต่ปัญหาก็อาจจะยังมีอยู่นะครับอย่างเช่น ถ้าพูดถึงเรื่องของสิทธิเด็ก เด็กบางส่วนก็อาจจะ ยังเข้าไม่ถึงสิทธิบางอย่างนะครับ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาสิทธิของคนพิการก็เช่นเดียวกันคนพิการในการเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะหรือว่า อย่างเช่น สิทธิของคนหลากหลายทางเพศซึ่งก็ต้องการที่จะ มีสิทธิ์ในเรื่องของเจตจำนงในชีวิตของตัวเองครับ
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สืบสานพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะคะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยให้มีสุขภาพดีรวมทั้งการป้องกันโรคนะคะซึ่งไม่ได้มีข้อจำกัดอยู่เฉพาะในคนเท่านั้นและด้วยวิวัฒนาการนะคะทางการแพทย์ที่เชื่อมโยงระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมตามหลักการของสุขภาพหนึ่งเดียวโดยคณะสัตวแพทยศาสตร์และสัตววิทยาประยุกต์นะคะหน่วยงานภายใต้การกำกับของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับมูลนิธิช้างแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมวันช้างไทย 2565 เพื่อร่วมอนุรักษ์ช้างไทยนะคะที่เป็นสัตว์ประจำชาติตลอดจนความเป็นสัตว์สำคัญในระบบนิเวศและสัตว์ป่าคุ้มครองพร้อมด้วยการจัดเสวนานะคะเพื่อสุขภาพช้างไทยในหัวข้อเทคโนโลยีช่วยช้างชราจากโลกได้อย่างไรไปเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาณ Living Hall นะคะชั้น 3 ศูนย์การค้าสยามพารากอน
ครับวันนี้ก็ทางมูลที่ช้างแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้วก็ร่วมกับกรมปศุสัตว์แล้วก็ สมาคมป้องกันการทารุณ กรรมสัตว์เนี่ยนะครับเราร่วมกันจัดงานวันช้างไทยวันนี้เพื่อที่จะ ทำสองสามประการด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือเราประกาศสิ่งที่เรียกว่าปฏิญญาจรรยาบรรณควานช้างไทยเพราะเราเห็นว่า ควานช้างเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เป็นอาชีพที่มีความสำคัญมากต่อช้างนะครับเรามักจะมองไปที่ประเด็นของช้างมองไปที่ประเด็นว่า ช้าง มีปัญหาอะไรบ้างแต่จริงๆ ถ้าควานช้าง เขาได้รับการดูแลควานช้างเขาก็มีสวัสดิภาพควานช้างเขามีหลักการในการทำงานที่ดีเนี่ย ก็จะช่วยให้ช้างที่เขาดูแล มีสวัสดิภาพและมีการดูอยู่ดีกินดีด้วยเช่นเดียวกันควานช้างเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากเพราะช้างกับควานช้างเขามีความสัมพันธ์ระหว่างกัน อย่างเรียกว่าใกล้ชิดกันมากนะครับ การเปลี่ยนควานช้างหรือการที่ควานช้างไม่ทำหน้าที่ ที่พึงกระทำเนี่ยก็มีผลกระทบกับช้างมาก ที่เราเรียกว่าปฏิญญาจรรยาบรรณ ควานช้างไทยเนี่ย ไม่ใช่เป็นอะไรที่จะไปบังคับให้เขาทำหรือให้ควานช้างทั้งหมดเขาทำนะครับแต่ว่าเป็นหลักการที่เรา ได้ไปสอบถามไปพูดคุยเกิดฉันทามติ กับควานช้างทางเหนือใต้ตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือ ทุกส่วนของประเทศมาแล้วแล้วก็มารวบรวมมาเป็นปฏิญญาเพราะคำว่าปฏิญญาเนี่ยแปลว่าคำประกาศไม่ได้แปลว่าเป็นหลักกฎหมาย เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เรารวบรวมมาเพื่อจะบอกกับช้างควานช้างว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขาน่าจะ ยึดปฏิบัตินะครับ ทำ มากที่สุดได้ก็ดีแต่ไม่ได้ทำไม่ได้แปลว่าผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าการที่ประกาศปฏิญญา จรรยาบรรณควานช้างไทยวันนี้ไปเนี่ย ควานช้างทั้งประเทศจะช่วยกันกรุณานำไป ดูว่าท่านจะทำส่วนไหนได้ให้เป็นประโยชน์บ้างนะครับแล้วก็
ครับ
ถ้าเราช่วยทำให้ยกระดับ การเป็นควานช้างไทยให้ดีขึ้นให้เขาเป็นอาชีพที่มีเกียรติเป็นอาชีพที่มี รายได้ดีเป็นอาชีพที่เขารู้สึกว่า ทำไปแล้วเขาก็สบายใจช้างก็สบายใจ ช้างบ้านที่มีการดูแลเลี้ยงดูอยู่ 4,000 เชือกในประเทศไทยเนี่ยก็จะได้มีความสุขด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการภาพรวมที่เราเกิดขึ้นทำวันนี้ประการที่2ก็เราก็ประกาศเรื่องของ
ครับ
โครงการที่ทำกับมูลที่ของเราทำกับทั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทำกับมหาวิทยาลัยมหิดล
ครับ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพช้างโดยใช้ อุลตราซาวด์เพื่อที่จะ ไปดูว่าอวัยวะต่างๆของช้างโดยเฉพาะช้างที่ชราเนี่ยเขามีอะไรที่เราจะ detect ตรวจสอบได้ตั้งแต่ต้นเพื่อจะช่วยกันรักษาไม่ใช่พอถึงเวลาแล้วอย่างเห็นอย่างที่มีเรื่องของ นิ่วช้างเลยจะต้องไปผ่าตัดไป ล้วงแบบอะไรที่ทรมานเขามาก ถ้าเรารู้ล่วงหน้าตั้งแต่ต้นค่อยๆช่วยกันรักษาเขาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะดีมาก เพราะฉะนั้นการใช้อุลตราซาวด์ซึ่งเป็นเครื่องมือ ที่ไม่ได้ใหญ่เลยที่คุณหมอจะสามารถ ถือไปได้แล้วก็ไปตรวจสอบ ไปเช็คช้างตามปางต่างๆ ตามที่ต่างๆได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการดูแลสวัสดิภาพช้างในอนาคตครับผม
ผมกล้ายืนยันได้เลยนะครับว่า ในเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็เรื่องของ ศักยภาพในการดูแลสุขภาพช้างของประเทศไทยณวันนี้เนี่ยเราเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็แหล่งศึกษาวิจัยที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เรามีความทัดเทียมกับต่างประเทศจากการที่เราได้พัฒนาขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โดยคณะสัตวแพทยศาสตร์และสัตววิทยาประยุกต์นะครับได้ยึดถือหลักขององค์ประธานในเรื่องของการที่ยึดว่าเป็นเลิศเพื่อทุกชีวิตนั่นคือการที่จะดูแลสุขภาพของทั้งคนสัตว์สิ่งแวดล้อมด้วยแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว ช้างเป็นองค์ประกอบสำคัญของแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวเช่นกัน นะครับสุขภาพคนจะดีได้สุขภาพช้างจะดีได้สุขภาพสิ่งแวดล้อมจะดีได้มันต้องไปด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นโรคบางอย่างที่เราพบว่ามันถ่ายเทกันระหว่างคนกับช้างนะครับและลงมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมอีกนะฮะอย่างง่ายๆเลยเรื่องวัณโรคเนี่ย นะครับเราพบวัณโรคในช้างก็พบ เราพบในคนก็พบแล้วเป็นตัวเดียวกัน นะครับแล้วมันก็ลงไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมอีกก็พบอีก เพราะฉะนั้นนี่ไม่ได้หมายความว่าให้เลิกเลี้ยงช้างหรือเลิกไปขี่ช้างหรือเที่ยวใช้ช้าง แต่สิ่งที่เราพบก็คือว่า เฮ้ย ช้างดันไปได้เชื้อวัณโรคมาจากคนนะสิ ใครน่ากลัวกว่ากันใช่ไหมแต่เราสามารถดูแลได้ด้วยแนวคิดที่ถูกต้องนะครับเพื่อให้ธุรกิจการใช้ช้างการอนุรักษ์ช้างยังอยู่ได้ใช่ไหมครับเราก็ใช้การประสานงานวิจัยเข้าไปเกี่ยว เมื่อถามว่าเทคโนโลยีอะไรเข้ามางานวิจัยเกี่ยวกับการตรวจวินิจฉัย เรื่องของนิ่วก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราพบบ่อยขึ้น แต่ทำยังไงจะเจอเร็ว เจอเร็วก็รักษาง่าย เจอช้าก็ตายเพราะฉะนั้นเจอเร็วก็โดยการพัฒนาเรื่องอัลตราซาวด์นะครับ เดี๋ยวก็เริ่มตรวจใช้อัลตราซาวด์ง่ายๆปุ๊บเจอแล้วก็ใช้ยาหรือใช้การสวนก็เสร็จแล้วไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ให้เห็นและมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องพัฒนาขึ้น อย่างเช่นตอนนี้เราพบว่าโรคที่ คุกคามช้างอยู่เยอะทีเดียวและเป็นปัญหาน่ากลัวก็คือเรื่องของ EEHV ไวรัสคือไวรัสที่ทำให้ในกลุ่มของเฮอร์ปีสเนี่ยที่ทำให้เส้นเลือดแตกแล้วก็ลูกช้างเนี่ยนะครับอายุ 1-2 ปีจะตายอย่างรวดเร็วมาก มัน2 วันตายเลย ยังไม่ทัน จะตรวจอะไรมากมายนะครับแสดงอาการปุ๊บไปแล้วรักษาก็ยากมาก แต่จะทำยังไงล่ะการจะป้องกันวัคซีนก็ยังไม่มี การบริหารจัดการอย่างไร การตรวจก็ยิ่งพบว่าเกิดมากขึ้น แล้วเกิดจากการผสมพันธุ์ใช่ไหมครับ ก็ต้องมีการตรวจตั้งแต่พ่อแม่พันธุ์ไล่ไปเรื่อยๆ การพัฒนาเรื่องการรักษาก็ต้องพัฒนา อันนี้คือประเด็นคุกคามของช้างไทยในปัจจุบันนะครับ เพราะว่า ช้างอายุมากไม่ตาย แต่ตายที่ช้างอายุน้อย ต่อให้เราขยายพันธุ์ช้างได้เยอะยังไง แต่เลี้ยงไม่เกิน2 ปีตายหมดด้วยโรคนี้ สุดท้ายก็หมดเองอะครับ
คือผมในส่วนตัวเองอะนะฮะผมส่วนตัวผมคิดว่าเท่าที่ไปสัมผัสมาเนี่ยผมอยากให้สุดท้ายแล้วที่เราไปอยู่สมมติผมไปทำไร่เนี่ยเขามันเป็นที่จริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันกับเขาได้เราหาวิธีที่จะอยู่หรือไม่ไล่เขาหรืออะไรอย่างนี้ผมไม่รู้นะฮะว่าจะแก้ปัญหายังไงแต่อย่าไปทำร้ายเขาหรือว่าอะไรผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ทำร้ายเขาเขาก็ไม่ทำร้ายเราเพราะเขาเป็นสัตว์ที่น่ารักมากจริงๆนะครับผมคิดว่าตรงนั้นจะช่วยกันได้ครับ
อยู่ร่วมกัน
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารที่เกมได้นำมาอัปเดตคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะจะมีแขกรับเชิญคนไหนมาร่วมพูดคุยในรายการนะคะคุณผู้ชมต้องคอยติดตามชมให้ดี ส่วนสัปดาห์นี้นะคะเกมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ